ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Justice พลังงานของคนราศีตุล อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม ราศีสิงห์นะคะที่ขึ้นมา เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ สามารถรับมือแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี มีเหตุผล มีความยุติธรรม มีความเด็ดขาด บางครั้งก็ใจร้อน บางครั้งก็ใจเย็น บางครั้งก็มีความอ่อนไหว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับคนที่คุณได้พบเจอ ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่คุณได้พบเจอ แต่ลึกๆภายในใจนั้นเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีความยุติธรรมคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ด้วยความชัดเจนความเด็ดขาดของคุณก็อาจจะมีคนที่กลัวคุณแล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าใกล้คุณสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่คิดถึงคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ The World นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดธ พลังงานของคนราศีพิจิก ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ The Tower พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ หากว่าคุณมีคนเก่า คนที่มีประเด็น ทะเลาะกันก่อนหน้านี้เลิกลาจากกันไป เป็นคนที่ห่างไกล เป็นคนเคยรัก พลังงานของเขาชัดเจนมากว่าตอนนี้คิดถึงคุณมากมายเหลือเกิน รู้ใจตัวเอง รู้สึกผิด สำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป หากว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป ตอนนี้มีความอาลัยอาวรณ์มากๆ อยากกลับมา รู้สึกตัดสินใจผิด รู้สึกผิดที่ปล่อยมือคุณ หรือว่ารู้สึกผิดที่เดินออกจากชีวิตคุณมานะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้เหมือนเขารู้สึกผิดที่เขาเลือกทางเดินชีวิตผิดเลยนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะคะ ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เพราะอะไร The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุด มองตาก็รู้ใจนะคะ ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมานะคะ จิตใจหนักแน่นมั่นคง รักก็คือรัก คำไหนคำนั้น ไม่เคยหลอกลวง ไม่เคยนอกใจเขา The Chariot เป็นคนที่พร้อมเห็นอกเห็นใจ แม้จะเป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่พูดจาคำไหนคำนั้น แต่ว่าลึกๆภายในใจ คุณก็เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่พร้อมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างไม่ปล่อยมือจากเขา สามไม้นะคะ เฝ้าคอยรอคอยอยากได้โอกาสยังคงเฝ้ามองคุณอยู่ The Hierophant อยากขออภัย อยากพูดคุย อยากปรับใจสำนึกผิดนะคะ รู้สึกผิด รู้สึกเสียดายด้วยนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ หากว่าคุณมีคนที่เคยคบเคยคุยแล้วก็เลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป พลังงานของคุณตอนนี้เหมือนคุณอยู่ได้นะคะ คุณมีความสุขดี คุณมีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยว สามารถอยู่ได้เองนะคะ มีความสุขดี ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิต แต่พลังงานของคนที่คิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้ เป็นพลังงานของคนที่เคยคบ เคยคุย เคยรัก แล้วก็เลิกลาจากกันไป เป็นแฟนเก่า เป็นคนรักเก่านะคะ รู้สึกผิดสำนึกผิดอยากกลับมา รู้สึกว่าตัวเองเลือกทางเดินชีวิตผิดนะคะ คุณคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุด มีความรักที่มั่นคงที่จริงใจ พร้อมต่อสู้พร้อมฝ่าฟัน ไม่เคยปล่อยมือจากเขา เป็นตัวเขาเองที่เลือกทางเดินผิด เลือกปล่อยมือจากคุณ ตอนนี้รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย อยากกลับมาแล้วก็คิดถึงมากๆนั่นเองนะคะ